ไม่ได้อัปเดตกับเขาเลยค่ะเพราะช่วงนี้ไม่ได้เจอน้องเลยไม่ได้ออกกำลังด้วยกันด้วยแอนไม่ห่วงคิมนะแอนว่าคิมน่าจะขยันอยู่อะไรเงี้ย <laughs> น่าน่าจะยังคงมีความแบบอืมแบบมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ห่วงเรื่องว่าจะท้องยากนะอืมก็ไม่แน่นะดูไปเล่นโปรแกรมที่เบาลงอ่าเพราะถ้าอยู่กับเรามันต้อง hardcore อะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งข้อสงสัยว่านางเตรียมตัวอะไรบางอย่างหรือเปล่าไม่รู้เลยค่ะกับคิมหมากมันเป็นตบจูบเหมือนจำเลยรักกับคู่นี้
จริง
เพราะฉะนั้นแอนเชื่อว่าถ้าเขาตีเขาตีกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ต้องมีลูกกันเร็วอะไรอย่างเงี้ยแอนหมดตัวไปหมดแล้วยังจะเอาอะไรกับแอนอีกงานแต่งก็ให้ไปแล้ว <laughs> งานแต่งก็ให้ไปแล้ว
ๆตอนงานแต่ง หมดตัวเพราะว่า อ๋อ ล้านหนึ่งอะนะล้านหนึ่งอะนะ
ล้านหนึ่งไม่จริง <laughs> พูดว่าเออเตรียมรับขวัญหลานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมีของอะไรให้นางอะไรประมาณอย่างเงี้ย
คือดาวจะเอาทุกวาระ
เอาทุกวาระทุกโอกาสอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเตรียมใช่ค่ะไม่งั้นนางก็จะแบบออกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยทวงให้เราเสียหน้าอะไรเงี้ยเขารวยกว่ามากแล้วค่ะว่าสองคนผัวเมียช่วยกันเออรวยไปถึงไหนละ
เพราะฉะนั้นเธอต้องให้ฉันไม่ใช่ฉันให้เธอ
เออเขาต้องดูแลพี่
เอออยากบอกอะไรน้องไหมคะ
เออบอกคิมไหมคะ
อย่าทิ้งพี่นะคิม
ขอถามเรื่องงานบอลช่องนิดนึง
อ๋องานบอล
ได้ ผู้จัดการทีมเป็นไงคะปีนี้
เออใช่ ไม่รู้ว่าเอ่อลูกทีมจะแข็งแรงพอไหมนะคะเพราะว่าดูเหมือนคนเก่งเตะเก่งแบบเซียนทางด้านกีฬาไปอยู่ทางฝั่งของเกรทวรินทร์หมดเลยอะไรเงี้ยอืม
แต่ว่า
แต่
แสดงว่าเริ่มมีหนักใจ
ปีปีที่แล้วก็
ใช่ปีที่แล้วแอนแพ้ไง
เออ
ฝั่งแอนแพ้
แล้วกัปตันก็คนเดิมปีนี้
<laughs> ใช่ใช่แล้วกัปตันทีมก็เป็นคนเดิมแอนเป็นกับแอนเป็นผู้จัดการทีมพี่บอยเป็นกัปตันก็ก็เดี๋ยวเราก็ช่วยกันผลักดันให้ลูกทีมเราแบบฮึบๆ
พี่บอย มีแผนพลิกวิกยังไงบ้างคะว่าปีนี้เราต้องเอาชนะบ้างพี่แอน
ก็คือไม่มีอะไรแค่กดดันลูกทีมค่ะให้เด็กๆคือให้เด็กๆไปแบบไปแบบฝึกให้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยจะได้ชนะเขาแก้หน้านิดนึงเพราะปีที่แล้วอายมาก
เออ
อายมาก
ได้ไปดูเขาซ้อมอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ได้ได้คุยได้เออ
ได้ยังไม่ได้ดูปีที่แล้วได้ดูค่ะแต่ปีนี้ยังไม่ได้ดูใครซ้อมเลยค่ะ
อ่า ได้คุยอะไรกับพี่บอยบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะมีแต่ฝากบอกไปทางคลิปว่าแบบเฮ้ยบอยบอยต้องแบบ
เออ
เคี่ยวเข็นเด็กๆนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะเป็นงานเฉลิมฉลองช่องสามแต่เราก็เอาจริงอะไรอย่างเงี้ย
แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ใช่ไหมคะพี่แอน
แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้มันอายมากมันไม่ควรมีซ้ำสองนะ
ความรู้สึกปีที่แล้วมันยังตราตรึงใจพี่แอนยังไงบ้างว่าเออ
มันโดนบูลลี่ไงโดน <laughs> คือโดนนักแสดงด้วยกันในในช่องนี้ก็บูลลี่เย้ยหยันกันมันเจ็บตรงนี้แหละค่ะคนอื่นบูลลี่นี่ไม่เท่าไหร่นะ
เรามีอัดฉีดลูกทีมบ้างไหมครับพี่แอน
ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแจกเงินนะ <laughs> อาจจะต้องรวบรวมเงินมาแจก
เงินเท่านั้นเลยใช่ไหมพี่แอน
ต้องเงินเท่านั้นถึงจะซื้อใจได้อะไร
เงินเท่านั้น เราจะต้องลากลูกทีมออกไปวิ่งไปออกกำลังกายไปฟิตกับเราไหมคะพี่แอน
ก็ไม่อยากจะอย่างนั้นก็ไม่อยากกดดันแอนว่าเด็กๆอ่ะเขามีแรงกันอยู่แล้วแค่อยู่ที่ว่าแบบ บางทีแบบพออยู่ในสนามก็อาจจะปล่อยจอยไงเล่นสนุกแต่ฝั่งนั้นเขาเอาจริงไงเขาไม่ปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกไม่ได้แล้วครั้งนี้เราจับผิดเขาได้เราต้องเอาจริงละ
แต่ที่ซ้อมมาสามนัดสีฟ้าชนะหมดเลยนะคะ
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงอันนี้มันเป็นลางแล้วล่ะ
เออ
<laughs> คืออยากถือถ้วยอะอยากรู้น้ำหนักถ้วยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครั้งครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ลูกทีมเรามีมีใครที่แบบพอจะกู้หน้าได้
เรามีความ
เป็น
ไหมแบบอ่ะพี่โป๊ปน้องนายเจมส์จิ
เป็นที่เป็น
โอ้โหเจมจิอย่าพูดถึงเจมจิ
อเล็กธีรเดชแต่แต่แต่ละชื่อแต่ละชื่อที่เอ่ยมา
ตัด อเล็กธีรเดชยังเออดูฟิตดูออกกำลังนะ
เออ
แล้วก็ใครอีกนะ
น้องนายน้องนาย
น้องนาย
น้องนายเตะบอล
นี
พี่โป๊
เก่ง
ป่พี่โป๊ป
ใครนะ โอ้โหโป๊ปนี่คือต้องเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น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 ความหวังของ
ความหวังหมู่บ้าน
อ่
หมู่บ้าน
พี่แอน
า
ใช่ค่ะโป๊ปเก่งมาก ซุ่มซุ่มซ้อมเองคนเดียว
กัปตันกัปตันสองน้องก้าว
น้องก้าวได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เออ
ก็ไม่น่ากลัวนะเอาจริง
เออ เออแล้วหนักใจกับใครที่สุดคะ
เออแต่
มีมี
<laughs> ไม่ต้องให้เขาไปเตะลูกโทษได้ไหม
มี
อุ้ยแต่สุดท้ายเขา
อ่ะมัน
อุ้ย
วัดกันตรงนั้นนะพี่แอนใช่ไหม
ไม่เอาเอา
เออ
แค่ลูกโทษ
ครั้งนี้ไม่ต้องให้โอกาสเขาอีก
ว้า
จริงเหรอ
เนี่ยมันต้องมีคำพูดปลุกใจนะจริงๆเรา
ตัดตัดตัด
เออ
มีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเขียนก่อนนะเออจริงๆต้องมีเนาะอืมควรจะต้องมี
เออ
อ่ะก็เดี๋ยวให้แฟนๆไปรอลุ้นกัน
ค่ะ ก็งานบอลช่องสามอีกปีนะคะ ก็เป็นประเพณีเป็นกิจกรรมที่คนรักช่องสามมาจอยกัน ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะ
อ่าพี่แอนถามถึงน้องสาวสุดที่รักน้องคิมหน่อยหลายคนลุ้นว่าตกลงท้องไม่ท้องก็เห็นรูปที่ไปอัลตราซาวด์เหมือนจะฝากไข่อะไรหรือเปล่า
อ๋อ
มีทราบข่าวไหมคะหลายคนแบบยังสงสัยอยู่ว่ายังไง
แอนไม่ห่วงคิมนะ แอนว่าคิมน่าจะขยันอยู่อะไรเงี้ย <laughs> น่าน่าจะยังคงมีความแบบอืมแบบมีวินัยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยไม่ห่วงเรื่องว่าจะท้องยากนะ
อ๋
พี่แอน
อืม
อ
ได้อัปเดตอะไรบ้างไหมคะไปฝากไข่หรือไปทำอะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแบบใกล้หรือยังมาหรือยัง
อ๋อเอาไม่ได้อัปเดตกับเขาเลยค่ะ เพราะช่วงนี้ไม่ได้เจอน้องเลย ไม่ได้ออกกำลังด้วยกันด้วย เพราะว่าเขาชอบออกกำลังกายโดยการเปิดแอร์พี่ไม่เปิด นางก็เลยจะบอกช่วงนี้หน้าร้อนขอพักกับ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 แอนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้อัปเดต
อ๋อ
หรือว่าเตรียมตัวแล้วกับการ
จริง
เอาก็ไม่แน่นะ ดูไปเล่นโปรแกรมที่เบาลง
ๆเอ
โอ้
อ่า เพราะถ้าอยู่กับ
อ
ย
เรามันต้อง hardcore อะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งข้อสงสัยว่านางเตรียมตัวอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เออ จริงๆแอบลุ้นไหมคะส่วนตัวเองว่าแบบ
แอนไม่รู้เลยค่ะกับคิมหมาก มันเป็นตบจูบเหมือนจำเลยรักกับคู่นี้
เอ้ย
<laughs> แอนเชื่อว่าถ้าเขาเขาตีกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ
แล้วเขาก็ต้องมีลูกกันเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อ
เออพี่แอนเตรียมของขวัญไว้เยอะไหมเพราะว่าพีเจ
รับขวัญหลานยังไงเพราะว่าตอน
แอน
ก็จุก
งานแต่ง
หมดตัวไปหมดแล้ว
จุก
ยังจะเอาอะไรกับแอนอีกงานแต่งก็ให้ไปแล้ว
หมดตัวเพราะว่า อ๋อ
งานแต่งก็ให้ไปแล้ว
ร้านหนึ่งอะนะร้านหนึ่งอะนะ
ล้านหนึ่งไม่จริง
แต่ถ้าหลานมาน่ารัก
นี่นี่ถามเป็นเรื่องเป็นราวมันเลยทำให้งานแต่งฟุกเกิกพลเขาก็รอซองจากแอนนะ
เออ
แอนก็ไม่มีให้แบบนั้นนะ
มันลามันลามไปถึงงานอื่นๆด้วยเหรอ
มันลามไปถึงความคาดหวังของงานคนอื่น ว่าแอนจะต้องร่ำรวยมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้ให้ค่ะ
งานพี่ฟุกก็ไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้ค่ะฟุกก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ไปแต่ใจอย่างเดียว
เอ่อแล้วคิมมีเอ่ยไหมว่าเอ้ยถ้าหลานมาพี่แอนต้องเท่านี้นะ
ก็พูดอยู่ก็พูดอยู่
พูดว่า
ก็พูดว่าเออเตรียมรับขวัญหลานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมีของอะไรให้นางอะไรประมาณอย่างเงี้ย
คือดาวจะเอาทุกวาระ
เอาทุกวาระทุกโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆเขารวยแล้วนะ ไม่ต้องมาเอา
เออ
อะไรนะ มันต้องเตรียมใช่ค่ะ ไม่งั้นนางก็จะแบบออกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ทวงให้เราเสียหน้าอะไรเงี้ย
ทวงเราเออแคชเชียร์เช็ค
จริงๆเขารวยกว่าเรา
เขารวยกว่ามากแล้วค่ะก็สองคนผัวเมียช่วยกันเออรวยไปถึงไหนละ
เพราะฉะนั้นเธอต้องให้ฉันไม่ใช่ฉันให้เธอ
เออเขาต้องดูแลพี่อืมต้องดูแลพี่
เออ
เออ
ความในใจว่าต้องดูแลพี่
อะอยากบอกอะไรน้องไหมคะ
อย่าทิ้งพี่นะคิม <laughs> แค่นั้นละค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ